สวัสดีครับ มาพบกับกบอีกเช่นเคยครับ วันนี้ผมเอา ทริคเล็กๆน้อยๆมาให้เพื่อนๆหรือลูกค้าได้รู้นะครับว่าเส้นมองหลังนะครับเวลาเราเข้าเกียร์ถอยนะครับของรถโตโยต้านะครับไม่ว่าจะเป็น Fortuner หรืออะไรนะครับไอจุดตรงกากบาทตรงนี้ครับคือเส้นระยะหมายความว่าเราควรถอยให้ไม่เกินถึงตรงนี้นะครับเพื่อเวลาเรากดนะครับฝาท้ายแบบเป็นไฟฟ้านะครับเราก็จะไม่ไปโดนตรงกำแพงหรือสิ่งกีดขวางนะครับผมย้ำอีกทีนะครับเส้นกากบาทที่ผมชี้ตรงนี้นะครับคือเราถอยอย่าให้ถึงเส้นตรงนี้นะครับเพื่อที่ว่าเราจะได้เปิดประตูฝาท้ายได้ง่ายๆเลยครับยังไงผมฝากกดติดตามกด Subscribe ช่องผมไว้ด้วยนะครับเผื่อมีข้อมูลข่าวสารอะไรต่างๆนะครับลูกค้านะครับจะได้รู้ก่อนใครเลยนะครับแล้วก็แอบกระซิบเหมือนเดิมครับ Toyota กำลังเปิดตัวรถไฟฟ้านะครับยังไงฝากกดติดตามช่องผมไว้ด้วยนะครับผมยินดีให้คำปรึกษานะครับมีอะไรสามารถโทรสอบถามผมได้เลยนะครับศูนย์ แปด หก สาม หก เจ็ด สาม หก เจ็ด แปด เบอร์กบครับแล้วก็ผมยินดีรับซื้อรถเก่าทุกชนิดหรือจะแลกเปลี่ยนนะครับก็ปรึกษาได้เลยครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ